สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับคลิปนี้พบกันกับแนวทางหวยลาวสตาร์นะครับแล้วก็ลาวสตาร์ วี ไอ พี เนาะ วันจันทร์นะครับวันจันทร์ที่ ยี่สิบนะครับตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับพี่ๆ สำหรับแนวทางนะครับหวยลาวสตาร์ผมให้หนึ่งกับห้านะครับเมื่อวานนี้ผลที่ออก หนึ่งแปดห้า กับ สี่สี่ นะครับเนาะก็เสียดายเนาะที่ เสียดายที่ไอ้หนึ่งกับห้าเนี่ยเขาแยกกันอยู่นะทั้งนั้นก็มาเด่นคู่กันนะครับ หนึ่งของเราไม่มาเรามาหลักร้อยแทนใครเอาห้าไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่แปดห้านะครับมาแค่เด่นรองเนาะ อันนี้เบิ้ลสี่สี่เนาะ เกือบนะครับเราให้เราเน้นห้าสี่เข้ามาสี่สี่ ส่วนลาวสตาร์ วี ไอ พี นะครับให้แปดกับสี่ผลที่ออกสอง แปด สอง หก สี่ใครรูดที่สี่เข้าไปที่หกสี่ท่านใดเอาแปดไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่แปดสองนะครับมาเลขเด่นนะครับเลขเด่นกับสายรูดนะครับในรอบ วี ไอ พี เนาะ ส่วนท่านใดที่ติดตามนะครับอีกแนวทางที่ผมแนะนำว่าท่านใดชื่นชอบลาวสตาร์ วี ไอ พี เนาะให้ดูผลลาวสตาร์สองตัวบนล่างนะครับแล้วเลือก เลขเด่นตัวใดตัวหนึ่งมาวิ่งรูดในรอบนี้เมื่อวานนี้แปดมานะครับแล้วก็สี่มานะครับมาสองตัวเนาะเมื่อวานนี้ ส่วนแนวทางของวันที่ ยี่สิบ นะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับชื่นชอบเราค่อยติดตามนะครับ หวยลาวสตาร์นะครับพี่ๆผมให้ไปที่เลข สี่กับเลขศูนย์นะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลขศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ห้า ศูนย์แปด สี่หนึ่ง สี่ห้า สี่แปด สามตัวนะครับให้ไปที่สี่ศูนย์แปด ตัวเน้นตัวเจาะนะครับศูนย์แปด ศูนย์ห้าแล้วก็ สี่ห้านะครับเมื่อวานที่มาเบิ้ลสี่สี่วันนี้ขอให้มาสี่ห้านะครับ ส่วน วี ไอ พี นะครับ วี ไอ พี ผมให้เลขหนึ่ง กับเลขเจ็ด สายรูดนะครับให้ไปที่เลขเจ็ด หนึ่งสอง หนึ่งหก หนึ่งแปด เจ็ดสอง เจ็ดหก เจ็ดแปดนะครับสามตัวให้ไปที่หนึ่งเจ็ดแปด เจ็ดแปดเจ็ดหกแล้วก็หนึ่งสองนะครับในรอบ วี ไอ พี เนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ วี ไอ พี นะครับชื่นชอบนะครับแนวทางแล้วค่อยติดตามนะครับพี่ๆวันนี้ก็มีลาวพัฒนาด้วยนะครับเนาะเดี๋ยวสายๆนะครับจะลงให้นะครับสำหรับ หวยลาวพัฒนานะครับวันจันทร์นะครับสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ